ใหม่ ทุกคนปากจะบวม อันนี้คือภาพหลังทำทันทีที่พี่หญิงจะเห็น แล้วพอผ่านไปสองสัปดาห์จะยุบลงอย่างนี้ ชึบ ชึบ อย่างนี้นะ
มันก็จะ slope ลง
ใช่ อันนี้คือภาพหลังทำทันทีนะ แล้วก็ประมาณสองสามวันอย่างเงี้ยเราจะเห็นภาพนี้
แต่ภาพทันทีก็สวย
แต่มันจะเห็นชัดเลย พี่หญิงจะเห็นเลยว่าว่าจมูกเราไม่งุ้มแล้วอะไรแบบเนี้ย
ใช่ พี่หญิงมาจากออสเตรเลียค่ะ
อ๋อแปลว่าอยู่ออสเตรเลียเดินทางมาเพื่อทำจมูกที่นี่เลย
เพื่อกันนี้ใช่ค่ะ
อ่า
อยากทำจมูก open ค่ะ นานแล้วมาถูกใจที่นี่
ก็คือเห็นเห็นเห็นของขายแล้วถูกใจ
<laughs> เห็นรีวิวน้องไอซ์
ทางน้องไอซ์ก็คืออยากได้แบบ
<laughs> น้องไอซ์ book เลย <laughs> ไม่ไม่แต่แบบไม่ได้อยากได้แบบน้องไอซ์เพราะว่าน้องไอซ์อาจจะหน้าคนละแบบแต่น้องไอซ์สวยอยู่แล้ว
อ่าฮะ
แต่แบบหมอทำสวยแน่นอนเพราะว่าทรงน้องไอซ์สวย
อ่าก็คือเชื่อใจหมอเลยใช่ไหม
<laughs> อันนี้แหละคนนี้แหละใช่แล้ว
แปลว่าเห็นปุ๊บนี่ลองทักมาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นการแก้ครั้งที่สามเสริมครั้งแรก
ยี่สิบปีก่อน
ยี่สิบ ปี อันล่าสุดประมาณ ห้า ปี ปลายมันบางๆ ซิลิโคนมันลอยๆลอยๆ แล้วเหมือนแบบมันถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้ว
อ่าทรง
ต้องเปลี่ยน <laughs> ทรงเปลี่ยนค่ะ
แล้วทรงมันเปลี่ยนก่อน ทรงมันเปลี่ยนด้วย
ใช่
ทรงเปลี่ยนเนาะปลายบางแล้วก็มีรอยกา
ใช่ ที่จริงทำครั้งที่สามคิดว่าจบแล้ว ไม่จบ ใช่ open เลย
มัน
หมอหมอบอกว่า เดี๋ยวมาคุยกันก่อนว่าเอาแบบไหนก็เลย open นะคะหมอ พี่ทำ
โอเพนมาเลยเนาะ
<laughs> พี่จะทำ open ค่ะ แล้วก็ก่อนจะก่อนจะ book ถามน้องไอมินเยอะมาก หมอว่างวันนี้ไหมว่างวันนี้ไหมว่างไหม เพราะว่าต้องดูตั๋วเครื่องบิน แล้วแบบแล้ววันนี้ว่างไหมอ่ะไม่จองถามอีกจนแบบพี่ขอโทษที่ถามเยอะนะคะ
อ๋อ แล้วแล้วแล้วช่วงนั้นที่คุยกับหมอนี่คือออนไลน์กะ
ใช่ consult ออนไลน์ค่ะ
แล้วตอนนั้นอยู่ที่ไหน
หยอตีออสเกือบสองชั่วโมงคุยกับคุณหมอ
คุยออนไลน์กับคุณหมอสองชั่วโมงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ คุยเรื่องออกแบบทรงหมอก็พูดถึงโครงสร้างปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นมันจะไปได้ทางไหนยังไง มันจะทำได้ยังไงบ้าง ไม่เคยมีหมอคนไหนอธิบายเราขนาดนี้นะโอ้ยโอเคหมอน่ารักว่ะ
consult แบบเคส by เคสเลยเนาะแบบตัวต่อตัวจริงๆเลยใช่ไหมได้ข้อมูลเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ข้อมูลเยอะ
ก็คือความรู้
เพื่อนเพื่อนรออยู่ออสฉันรอดูอยู่
อ่า
ซิลิโคนสำเร็จแบบหลอม
เมินก่อ
หมอเมินแป๊บเดียวค่ะ
ประมาณกี่ชั่วโมงครับ
อ่าหมอบอกไว้สี่แต่เร็วกว่านั้น
สองชั่วโมงครึ่ง
สองชั่วโมงใช่
เมื่อยหลังไหม
แป๊บเดียว นิดหน่อยค่ะ
กี่หลับก่อ
แอบรับนะ
แอบหลับใช่ไหม
ทำจมูกยังไงให้หลับได้
<laughs> ชิลแปลว่า open ชิลชิล
<laughs> ชิลค่ะมันน่ากลัวอย่างที่คิด
ตอนฉีดยาชาเจ็บไหมอะพี่
นิดหน่อย
นิดหน่อยเหมือนอะไรไหม
เหมือนยุงกัดนิดหน่อย <laughs> นิดหน่อย
เหมือนยุงกัดนิดหน่อย อ่ามีศัพท์ใหม่แล้วนะเหมือนยุงกัด
ยุงกัด
ก่อนหน้านี้นี่ได้ดูรีวิวนี่เป็นมดกัดเนาะ
มดกัดมดกัด
กัดเจาะหูใช่ไหม
เจาะเจาะหูยุงกัด
อันนี้ยุงกัดด้านหลังหูเหรอเจ็บไหม
หลังหูบาเจ็บเลย
หลังหูไม่ค่อยเจ็บ
ใช่
อื
ไม่เจ็บเลยเห็นตรงแล้วอยากจะกรีดเลย
ม เป็น เป็นตามที่เราต้องการเลยไหม
ชอบมากใช่
อ่า
คุ้ม
คุ้มคุ้มเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม